ตำบลป่าหุ่งมีพื้นที่ประมาณ สองร้อยสิบ ตารางกิโลเมตร สิบแปด หมู่บ้าน เกิดปัญหาจากสภาพภูมิประเทศ ยากลำบากต่อการเดินทาง ทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้าน มีปัญหาในเรื่องการติดต่อราชการล่าช้า เนื่องจากไม่สะดวกต่อการเดินทาง องค์การบริหารส่วนตำบลป่าหุ่ง จึงได้ขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นไปสู่ดิจิทัล ด้วยแอปพลิเคชัน E-smart pahung ที่จะเข้ามาช่วยให้บริการแก่ประชาชนได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชนหรือ ดี จี เอ จึงได้มอบรางวัลการประกวดนวัตกรรม ท้องถิ่นดิจิทัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทยอดเยี่ยม ให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลป่าหุ่งจังหวัดเชียงราย จากผลงาน E-smart pahung
ที่ผ่านมาเนี่ยการติดต่อสื่อสารระหว่างชาวบ้านกับอบต.เองเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะว่าพื้นที่ของชาวบ้านที่อยู่ห่างจากพื้นที่อบต.เนี่ยครับระยะทางเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในเขตอุทยานสองหมู่บ้าน การปัญหาติดต่อทางราชการทำธุรกรรมเนี่ยค่อนข้างลำบาก
ลำบาก เหมือนเราจะไปติดต่ออะไรเนี่ยเราต้องไปด้วยตัวเองอะเนาะ
มีปัญหาการเดินทางไปอะค่ะ ปกติถ้าสมมุติเกี่ยวกับเรื่องของผู้สูงอายุใช่ไหมคะ จะไปขึ้นทะเบียน บาง บางท่านเขาไม่มีรถมีอะไร ผู้นำก็ต้องพาไป
พอเราทราบถึงปัญหาเราก็พยายามปรับเรามีวิธีการอะไรบ้างที่จะสามารถลดขั้นตอนไม่ให้ชาวบ้านเดินทางมาที่อบต.สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางทางดิจิทัลนะครับผ่านมือถือได้นะครับเราก็เลยมีความคิดว่าเราควรจะต้องดำเนินการในส่วนของใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้ามาช่วยในการบริการน้องประชาชน เราก็เลยตั้งแอปพลิเคชัน e-smart pahung นะครับในการบริการน้องประชาชน เวลาผู้นำชุมชนแจ้งซ่อมแจ้งถนนหนทางที่มันได้รับความเสียหายเนี่ยเขาสามารถกรอกข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลยนะครับอย่างเช่นในส่วนของการสาธารณสุขเนี่ยครับการขอใช้รถฉุกเฉินในการรับส่งผู้ป่วย หรือกรณีผู้ป่วยนักก็สามารถกรอกข้อมูลไว้ในตรงนั้นเลย ชาวบ้านเขาได้รับความสะดวกสบายนะครับผลตอบรับที่ชาวบ้าน feedback กลับมาให้เราเนี่ยครับชาวบ้านเขาพึงพอใจมากเพราะเขาอยู่ตรงไหนเขาก็สามารถทำธุรกรรมกับเราได้ เขาก็สามารถติดต่อสื่อสารกับเรากับเราได้นะครับ
E-smart ป่าหงเหรอ นะติดประตู <laughs> ติดไว้เลย <laughs> ใช้ประจำเลยตั้งแต่เขามีมาเนี่ยนะ
ได้ใช้ครับผมโอ้ดีมากเลยครับ ดีมากครับเพราะว่าชาวบ้านนี่จะไอสื่อสารหรือติดต่อทางราชการเนาะอย่างไอรถฉุกเฉินช่วยเหลือชาวบ้านนี่จะดีมากครับเพราะว่าส่งเรื่องมาทาง e-smart เลย ได้รวดเร็วขึ้นครับ
สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปเนี่ยครับเราใช้ชื่อว่าไปจูบ้านเราขยับไปอีกหนึ่งเรื่องก็คือการบริการถึงบ้าน Delivery ครับสำหรับผู้ด้อยโอกาสเราดำเนินการแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อนาคตป่าหุ่งเนี่ยที่ต้องทำก็คือเรื่องของการใช้ ลงนามเอกสารผ่านแท็บเล็ตผ่านอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับเพื่อจะให้ลดเรื่องของการใช้กระดาษในสำนักงาน และก็สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับที่ผ่านมาทั้งหมดในเรื่องของใช้เทคโนโลยีในการบริการประชาชนเนี่ย ดี จี เอ เนี่ยเขาก็มาเห็นสิ่งที่เราทำเขาก็ให้การสนับสนุนขอบคุณทาง ดี จี เอ นะครับที่มาช่วยให้รางวัลกับเรา แล้วก็พัฒนาระบบดิจิตอลนะครับให้บริการพี่น้องประชาชนในอนาคตได้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
รางวัลรัฐบาลดิจิทัลหรือ Digital Government Award ถือเป็นขวัญกำลังใจให้แก่หน่วยงานภาครัฐ องค์การบริหารส่วนตำบลป่าหุ่ง จังหวัดเชียงราย หนึ่งในต้นแบบในการขับเคลื่อนท้องถิ่นดิจิทัล ด้วยการนำแอปพลิเคชัน E-smart ป่าหุ่งเข้ามาให้บริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางและยังสะดวกและรวดเร็ว อีกทั้งยังเป็นประโยชน์สูงสุดให้แก่ประเทศไทย ในการขับเคลื่อนไปสู่รัฐบาลดิจิทัลได้อย่างยั่งยืน